จสร้อยกับหมออาสา ไขปัญหาสุขภาพ
เราจะไปเรียนสนทนากับแพทย์หญิงพู่กลิ่น ตรีสุโกศลนะคะท่านเป็นรองผู้อำนวยการสถาบันโรคผิวหนังนะคะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะโอ้ยฟังว่าหน้าสดนี่หลายคนกลัวมากนะคะโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีเพราะว่าอุ้ยไม่ได้ถ้าหน้าสดนี้ไปไหนไม่ได้เลยไม่มั่นใจอะค่ะคุณหมอคะ
อืม จริงๆ
ค่ะ
จริงๆคำว่าหน้าสดนี่ถ้าใครสามารถ ใช้ภาพลักษณ์ที่เป็นหน้าสดได้เนี่ยต้องถือว่าเป็นท่านที่ดูแลสุขภาพผิวได้ดีมากนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะหน้าสดในที่นี้คือปราศจากเครื่องประทินผิวทั้งหลายแหล่ด้วยนะคะไม่มีครีมอะไรเลยที่จะมาบำรุงผิวเลยอย่างนั้นหรือเปล่าคะคุณหมอคะ
แล้วแต่ไหมคะเพราะว่าจริงๆบางท่านอาจจะหมายถึงหน้าสดที่ไม่มีการเมคอัพหมายถึงว่าไม่ใช้เครื่องสำอางรองพื้นทาแป้งบลัชออนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อืม อ๋อค่ะค่ะ
ซึ่งอาจจะมีการใช้พวกที่เป็นครีมบำรุงผิวเพื่อให้ความชุ่มชื้นอะไรได้บ้างแต่เราไม่ถือว่าเป็นเรื่องของการแต่งหน้า
อืม อืม
นะคะ
อ๋อค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ว่าคนจะนิยามประมาณไหน แต่
อืม
ถ้าท่านไหนใช้คำว่าหน้าสดแล้วลง IG ได้เนี่ยแสดงว่าจะต้องมีการดูแลมาเป็นอย่างดี
อืม
นึกออกไหมคะ
ค่ะ ต้องสวยเป็นทุนเดิมอยู่ด้วยไหมคะต้องบอกว่าต้องสวยค่ะ
จริงๆจริงๆอาจจะไม่จำเป็นต้องสวยนะคะคำว่าหน้าสดเนี่ยมันหมายถึงว่า
อืม
เราดูแลผิวได้ดีเพราะว่าในการดูแลผิวหนังเนี่ยคงไม่ได้หมายถึงการใช้เครื่องสำอางปรุงแต่งอย่างเดียวแต่จะหมายถึง
ค่ะ อืม
การที่เราดูแลสุขภาพผิวให้ได้ สุขภาพผิวที่ดีที่เหมาะสมกับวัย
อืม
นะคะนั่นหมายถึงว่า
ค่ะ
เรา อาจจะรับประทานอาหารครบห้าหมู่ดื่มน้ำเพียงพอพักผ่อนเพียงพอ
อ๋ออันนี้สำคัญด้วย
นะคะเราก็จะมีสุขภาพใช่ค่ะเราก็จะมีสุขภาพผิวที่ดี
อืม
หรือถ้าเกิดเรา ทำงานกลางแจ้งเรามีอุปกรณ์ที่ช่วยในการบังแดดใส่หมวกนะคะ
ค่ะ อ๋อ
หรือว่าใช้กันแดดบ้างนะคะก็จะทำให้การตกกระหรือการเป็นกระแดดเนี่ย
ค่ะ อ่า ค่ะ
เกิดขึ้นช้าก็จะเรียกว่าเป็นการดูแลสุขภาพผิวที่ดี
ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นอยากจะให้คุณหมอบอกเล่าให้ฟังนิดนึงว่าปัญหา หรือว่าอุปสรรคที่มันส่งผลทำให้เราหน้าสดไม่ได้เนี่ยมันมาจากอะไรบ้างอะคะอาการอะไรบ้าง
จริงๆคงต้องหลายๆเรื่องอะนะคะเอาจากปัจจัยภายในตัวเราเองก่อน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราเป็นคนที่ไม่ได้มีพื้นฐานปัจจัยเสี่ยงของการ มีโรคผิวหนังบางชนิดอย่างเช่น
อืม
ผื่นภูมิแพ้ผิวหนังหรือโรคผิวหนังอย่างอื่นที่มีอาการแสดงที่ใบหน้า
ค่ะ ค่ะ
ที่เราเรียกกันว่าเซปเดิมหลายท่านอาจจะคุ้นเคยนะคะ
ค่ะ
ก็ จะเป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะเป็น ปัจจัยหรือเราเรียกว่าต้นทุนละกัน
อืม
ถ้าเรามีต้นทุนที่ดีเนี่ย
ค่ะ
ผิวหนังเราก็จะ สุขภาพดี
ค่ะ
แต่ถ้าเรามีต้นทุนที่ไม่ดี
เออ
มีเรื่องของโรคผิวหนังอยู่หรือมีความที่เป็น
ค่ะ
ภูมิแพ้ง่ายนะคะหรือมีการแพ้ปัจจัยจากภายนอกของร่างกายซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นอีกปัจจัยอันหนึ่งที่เดี๋ยวเราจะพูดต่อไปว่าถ้าเรามีปัจจัยภายนอกทางร่างกายอย่างเช่นมีการปรุงแต่งเยอะ
อืม ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่เรื่องของการใช้เครื่องสำอางโดยที่ไม่จำเป็นนะคะทำให้เกิด
อืม ค่ะ
มีโอกาสหรือมีความเสี่ยงในการเกิดการแพ้เครื่องสำอาง
ค่ะ
หรือคนที่ชอบไปทำทรีทเมนต์ที่บริเวณใบหน้าโดยที่ไม่จำเป็นหรือ
อ๋อ
ยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องทำ
อืม
นะคะแต่ชอบไปทำไป
ค่ะ
ขัดหน้าไป
เออ
ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะบางครั้งเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่จะเหมือนกับเกิดการระคายเคืองจากการทำหัตถการได้หรือบางครั้งอาจจะเกิดจากการแพ้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะ เครื่องประทินผิวหรือสิ่งที่มาใช้ในการทำหัตถการได้ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาได้ก็จะเป็นสองส่วนค่ะ
อืม
เป็นปัจจัยที่อยู่ภายในตัวเราเองหรือเป็นปัจจัยที่เกิดจากภายนอกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นจากปัจจัยในตัวเราเองเนี่ยมันก็จะมีส่วนที่เราสามารถดูแลได้อย่างเช่น
ค่ะ
เราก็ต้องดูแลสุขภาพกายด้วย
อืม
สุขภาพกายเราดีสุขภาพผิวเราก็จะดีตาม
ค่ะ อืมค่ะ
ในขณะเดียวกันถ้าบางท่านมีต้นทุนเป็นโรคผิวหนังนะคะเป็นผื่นภูมิแพ้ผิวหนังเป็นเซปเดิมเราก็ควรจะเรียนรู้ว่า
ค่ะ
ปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เกิด การเห่อของผื่นผิวหนังอักเสบขึ้นมาเนี่ย
อืม ค่ะ
มีอะไรบ้าง
ค่ะ
ถ้าเราสามารถหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงพวกนั้นได้นะคะการที่จะมีผื่นกำเริบเนี่ยก็จะมีระยะที่มันห่างออกไป
ค่ะ อืม
เพราะนั้นผื่นที่เกิดที่หน้าก็จะน้อยลงค่ะ
พวกนี้หมายถึงอาการของสิวหรือเปล่าคะคุณหมอคะเพราะ
ใช่ค่ะเป็นอาการของโรคอะค่ะ
ค่ะ เป็นโรค
เป็นอาการของโรคผิวหนังที่จะเกิดขึ้นก็จะห่างหายไป
ค่ะ อืม
นะคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะซึ่งตรงนี้ต้องดูแลสุขภาพเพื่อที่จะทำให้อาการ อักเสบของผิวหนังนี่มันจะหายไป
คือถ้าเราดูแลสุขภาพได้ดี
ค่ะ
การที่จะกลับมาเป็นซ้ำเนี่ยมันก็จะเหมือนกับแบบห่างออกไป
อืม อืม
เราก็จะค่อนข้างสบาย
ค่ะ
นึกออกไหมคะแต่ว่าถ้าเราไม่ดูแลสุขภาพเลยเรามีทุกอย่างที่เป็นปัจจัยกระตุ้นของการกลับมาเป็นผื่นซ้ำมันก็จะมีเกิดการเกิดผื่นผิวหนังอักเสบขึ้นมาได้ค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้คือปัจจัยในตัวเรานะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะนอกจากดูแลสุขภาพกายแล้วสุขภาพใจมีผลไหมคะ
สุขภาพใจเนี่ยมีผลโดยอ้อมอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
เพราะว่า เวลาจิตใจเราที่เราไม่สดใสเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ ส่งผลถึงเรื่องของการเจริญอาหารใช่ไหมคะการที่เราไม่อยากจะไปออกกำลังกายการที่เราจะดื่มน้ำน้อยลงมันจะเป็นผลโดยอ้อมอยู่แล้ว
อืม ค่ะ อืม
ความเครียดหรือสุขภาพใจที่ไม่ปกติอาจจะทำให้นอนไม่หลับก็จะส่งผลไปถึงการที่ร่างกายพักผ่อนไม่เพียงพอ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นผลโดยอ้อมที่ทำให้ ส่งผลไปถึงอวัยวะระบบอื่นๆด้วยไม่เฉพาะแค่ผิวหนัง
อืม
ที่นอนไม่พอก็จะหน้าตาหมองคล้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือ
ค่ะ
อาจจะทำให้ขอบตาดำอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะมีส่วนค่ะ
ค่ะ อืมค่ะอันนี้คนส่วนใหญ่โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีเนี่ยเวลาจะไปไหนมาไหนจะออกจากบ้านเนี่ยสำคัญที่สุดเลยต้องแต่งหน้าถ้าไม่แต่งหน้าเนี่ยออกจากบ้านไม่ได้นี่เป็นมุมมองหรือว่าความเชื่อที่ถูกต้องหรือเปล่าคะคุณหมอคะ
<laughs> มาณปัจจุบันนี้เนื่องจากว่า
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางก็จะมีหลากหลายนะคะ
ค่ะ
มีตั้งแต่ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางสำหรับเด็กเคยเห็นที่มีโฆษณาขายเครื่องสำอางสำหรับเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออ ค่ะ อืม
นั้นบางคนก็อาจจะติดกับการที่ว่าจะต้องมีการปรุงแต่งใบหน้า
อืมค่ะ
ก่อนจะออกนอกบ้านนะคะซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าให้เรียนแนะนำเนี่ยอยากจะเรียนแนะนำว่าเราใช้ตามความจำเป็น
ค่ะ
กับสภาพผิวหนังแล้วก็วัย
ค่ะ
นะคะกับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของภารกิจที่เราจะไปนอกบ้านนะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งถ้าเราเป็นคนที่สุขภาพผิวดีอยู่แล้วเนี่ยแล้วเราไม่ได้ไป เล่นกีฬากลางแจ้งเนี่ยเราอาจจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องประทินผิวอะไรแค่มีร่มสักคัน หมวกสักใบ
อืม อืมค่ะ
นะคะ เราก็อาจจะออกจากบ้านได้แต่ในบางรายเนี่ยอาจจะมี ลักษณะผิวที่มีความไม่สม่ำเสมอของสีผิวอย่างเช่นบางคนเนี่ย ตกกระอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะ
อืมค่ะ
เห็นความไม่เรียบร้อยของสีผิวไม่สม่ำเสมอก็อาจจะมีการแต่งหน้าซึ่งอันนั้นก็มองว่า เป็นภาพลักษณ์นะคะซึ่งสามารถทำได้ไหมถามว่าทำได้
ค่ะ อืม
แต่ว่า ถ้าวันไหนเราไม่ได้ไปไหนเราก็อาจจะอยากหน้าสดอยู่บ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือหน้าสดออกไปข้างนอกบ้างก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องแปลกนะคะค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ หลายคนแต่งซะจนพอหน้าสดนี่เปลี่ยนไปเป็นคนละคนจำกันไม่ได้เลยอะค่ะ
เป็นความคุ้นเคยมากกว่าค่ะเพราะว่าพอเราแต่งหน้าเนี่ยเราก็จะคุ้นเคยกับการที่เราแต่งหน้ามองเห็นว่ามีแก้มสีชมพูมีตาแบบ
<laughs> อ๋อค่ะ อืม อืม
สีน้ำตาลบ้างฟ้าบ้างแต่พอไม่แต่งหน้าก็จะดูจืดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
พอบางคนแต่งไปเรื่อยๆก็เข้มไปเรื่อยๆจะมีความ เหมาะสมมันควรจะต้องอยู่ตรงไหนอะคะคุณหมอคะ
คำถามนี้เป็นคำถามที่ตอบยากนะคะว่าความเหมาะสมอยู่ตรงไหนเพราะว่า
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ถ้าในกรณีที่เราแต่งหน้าออกไป ทำงานทุกวันก็อาจจะเป็นกิจวัตรซึ่ง เป็นการทำงานประจำวันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องแต่งหน้าให้เข้มมาก
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเราจะไปมีกิจกรรมอย่างอื่นเช่น ไปงานกลางคืนนะคะไปงานแต่งงานซึ่งอาจจะมืดมีแสงไฟเยอะ
ค่ะ อืม
หรือบางครั้งไปออกรายการทีวีอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ค่ะ
เขาก็จะบอกว่า จะต้องแต่งหน้าเข้มนิดนึงเพราะไม่งั้นพอขึ้นจอแล้วหน้าจะซีด
อื
นั่นก็ความพอดีเนี่ยอาจจะบอกยาก
ม ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญก็คือความพอใจของแต่ละท่านนะคะว่า
ค่ะ
ชอบประมาณไหนบางท่านอาจจะชอบแบบดูธรรมชาติก็แต่งน้อยๆนะคะแต่บางท่านก็อาจจะมีความรู้สึกว่าต้องการความคมขึ้นมาสักหน่อยก็อาจจะต้องเข้มนิด
อืม ค่ะ อืม อืม
คิ้วบ้างปากบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
อืม ค่ะ
ต้องเป็นผลิตภัณฑ์อะไรที่เราใช้แล้วไม่มีปัญหากับผิวหนัง
ค่ะ
ค่ะ
โอ้นี่ก็เป็นเรื่องยากเลยเลือกผลิตภัณฑ์ให้เหมาะกับผิวหนัง เพราะว่าของแพงเนี่ยหมายความว่าดีเสมอไปหรือเปล่าคะเพราะมันมีหลายราคามาก
ค่ะ จริงๆของแพงไม่
ค่ะ
ได้ดีเสมอไปนะคะ
ค่ะ
เรียนว่าการที่โดยสถิติเรื่องของการแพ้หรือการมีปัญหากับเครื่องสำอางเนี่ย จะเป็นเรื่องของสองส่วนคือส่วนที่เป็นสารกันเสีย กับส่วนที่เป็นน้ำหอมที่อยู่ในผลิตภัณฑ์นะคะอันนี้โดยสถิติ
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ที่เกิดปัญหากับผิวนะคะแต่ว่าในขณะเดียวกัน
ค่ะ
บางครั้งนี่มันจะเป็นเรื่องของการระคายเคืองได้อย่างเช่น
อืม
บางคนทาแล้วไม่สบาย นะคะอย่างเช่นบางคนต่อขนตาแล้วอาจจะรู้สึกว่าโอ้ยมันเคืองอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของการแพ้แต่เป็นเรื่องของการ
อืม
ระคายเคืองที่เกิดขึ้น นะคะ ก็จะมีรายละเอียดอยู่ในตัวของเขาเอง
อืม
ค่ะ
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 ค่ะคุณหมอพูดถึงวัยเมื่อก่อนหน้านี้ค่ะก็เลยขออนุญาตเรียนถามว่าวัยไหนควรจะแต่งหน้าคะที่เหมาะนะคะต้องวัยไหน
ค่ะ
ปัจจุบันเห็นวัยรุ่นก็แต่งกันเยอะเลยอะค่ะ
ปัจจุบันอย่างที่เรียนนะคะว่าปัจจุบันเครื่องสำอางมีหลากหลายมากนะคะ
ค่ะ อืม
ก็ถามว่าแต่งได้ไหมคงต้องตอบว่าแต่งได้นะคะแต่ว่าเราดูตามความเหมาะสมมากกว่า
ค่ะ อ๋อ
ว่าเราจะแต่งเพื่อไปออกงานหรือเราจะแต่งเพื่อไป ทำงานประจำวันนะคะแต่ว่าถ้าเป็นเด็กๆวัยรุ่นเนี่ยจริงๆมองว่าโดยส่วนตัวคิดว่า
ค่ะ
ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องแต่งหน้านะคะแต่ณปัจจุบันเนี่ย
อืม
โลกก็พัฒนาไป
ค่ะ
แล้วก็ วิวัฒนาการก็มีการพัฒนาคิดค้นเครื่องสำอางที่อาจจะเป็นเครื่องสำอางที่เบาๆอย่างเช่นบางทีเด็กๆก็จะมีแป้งที่แบบ
ใช่ อืม
ไม่ได้อะไรมากมายแต่สีก็จะอาจจะคล้ายๆกับแป้งทาตัวแต่ทำออกมาเป็นแป้งเค้กเพื่อให้ขัดหน้าก็จะน่าจะดูใสๆซึ่งถ้าใช้แล้วไม่มีปัญหาก็คงใช้ได้อะนะคะแต่ถามว่าเป็นความจำเป็นไหมกับเด็กประถมอะไรอย่างนี้ก็อาจจะไม่ได้มีความจำเป็นตรงนั้นค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ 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 <chuckles> ค่ะ เนาะเปลืองเงินคุณผู้ปกครองมากกว่า
ค่ะ
<laughs>
<laughs>
เป็นเทคนิคของฝ่ายการตลาดของบริษัทเครื่องสำอางใช่ไหมคะที่เอามาล่อเงิน <chuckles> ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราพอเราแต่งหน้าไปเนี่ยนะคะแล้วพอเราปล่อยหน้าสดเนี่ยเราจะไม่คุ้นเคย
ค่ะ นี่ไง
เพราะต้องนึกว่าเวลาที่เราอยู่นอกบ้านเนี่ยมันจะเยอะกว่าเวลาที่อยู่ในบ้าน
อืม
เพราะฉะนั้นความคุ้นเคยก็จะคุ้นกับใบหน้าที่เหมือนกับแบบมีแป้งอยู่สักนิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอหน้าสดก็จะมีความรู้สึกว่าให้ตายแล้วยังหน้าสดอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ววัยเนี่ยมีส่วนช่วยทำให้หน้าสดเนี่ยดูน่าดูมากแต่ถ้าเผื่อสูงวัยแล้วเนี่ยค่ะตีนกงตีนกามากันเยอะเลยหน้าสดนี่ไม่ไหวหรือเปล่าคะคุณหมอคะ
ค่ะ จริงๆต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่าพอวัยที่มากขึ้นเนี่ยความเห็นส่วนตัวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คิดว่าวัยที่มากขึ้นเนี่ยการที่เราจะพอกเครื่องสำอางเยอะๆเนี่ยจะยิ่งทำให้ดูไม่ค่อยสดใสนะคะ
อืมค่ะ
ลองนึกตามหมอว่า
ค่ะ
ในคนที่มีริ้วรอยเนี่ยค่ะถ้าเรารองพื้นถ้ามันเป็นริ้วรอยตื้นๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหา
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเป็นริ้วรอยที่อาจจะลึกนิดนึงแล้วเวลาเรารองพื้นหรือเราทาแป้งตอนใหม่ๆอาจจะดูโอเคแต่พอบ่ายๆเหงื่อมานะคะหรือไปในที่ร้อนก็อาจจะเห็นคราบของแป้งเนี่ยในบริเวณตรงที่เป็นร่องหรือเป็นริ้วรอย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ซึ่งมันจะยิ่งดูเหมือนกับแบบรู้ว่าเราพยายามจะปกปิดเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็การที่เรา แต่งหน้าเยอะๆเนี่ยบางทีก็ มันผิวหนังมันไม่ได้หายใจอะนะคะคือ
อ๋อค่ะ
ใช่เราต้องมีการทำความสะอาดให้ถูกต้อง
อืมอันนี้สำคัญ
นะคะแล้วก็ให้เหมาะสมในตอนเย็น
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพื่อให้ไม่เกิดการอุดตันของรูขุมขน นะคะแล้วก็จะได้ไม่มีริ้วตามมา
อืม อืม
ก็เป็นความชอบนะคะเป็นคำถามที่ตอบยากว่า
ค่ะ
แค่ไหนถึงจะพอค่ะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ค่ะ <laughs>
แล้วยิ่ง สภาพอากาศแบบบ้านเราเนี่ยค่อนข้างจะร้อนไปไหนมาไหนนี่เหงื่อโซกเลยที่แต่งไว้นี่แบบ
ค่ะ
<laughs> ไหลหมดเลยอย่างนั้นไหมคะ
บางทีซับไปซับมาใช่ค่ะบางทีซับไปซับมาแป้งก็จะหลุดไปหายไปก็จะมีการเติมแป้งระหว่างวัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าฮะหรือไม่ก็อาจจะมีเครื่องสำอางประเภทที่แบบ อะไรนะคะที่เขาเรียกว่าเป็น
กันน้ำ
water ใช่ค่ะกันน้ำ
เออ ค่ะ
อะไรอย่างนั้นนะคะแต่เพียงแต่ว่าพอตอนเย็นมาเราก็ต้องทำความสะอาดก็เช่น
ค่ะ อืมอันนี้สำคัญนะคะเพราะฉะนั้นคุณหมอแนะนำว่าจริงๆแล้วหน้าสดซะบ้างก็น่าจะช่วยทำให้เป็นผลดีต่อสุขภาพผิวอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ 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 สิ่งที่เราควรจะต้องดูแลเมื่อวัยที่มากขึ้นเราต้องดูแลไม่ให้ผิวแห้งเพราะวัยที่มากขึ้นเนี่ยผิวจะแห้งลงเนื่องจากไม่สามารถเก็บน้ำไว้ในผิวหนังได้เหมือนตอนที่วัยเด็กๆหรือวัยหนุ่มสาวนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราสามารถทำได้เราอาจจะต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่เป็นครีมบำรุงผิวทาบ้างหลังอาบน้ำนะคะเพื่อเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวหนัง
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ที่เขาพูดว่าคอลลาเจนคอลลาเจนนั่นคืออันนั้นเลยใช่ไหมคะคุณหมอที่ต้องเติม
แล้วก็ จริงๆอาจจะไม่ใช่คอลลาเจนอย่างเดียวนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นครีมที่สามารถคืนความชุ่มชื้นให้กับผิวหนังได้
อ๋อค่ะค่ะ อืม
นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นอะไรก็ได้หมอจะชอบแนะนำว่าอะไรก็ได้ค่ะที่ใช้แล้วเรารู้สึกชอบเรารู้สึกสบาย
อืม
เรารู้สึกว่าผิวหนังเราชุ่มชื้นขึ้นไม่จำเป็นต้องเป็นไฮเอ็นก็ได้ นะคะเพราะว่าครีมบำรุงผิวธรรมดาที่ราคา
อืม
จับต้องได้เนี่ยเขาก็สามารถให้ความชุ่มชื้นได้เหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะไม่ต้องเป็นหมื่นๆแสนๆนะคะมีนะคะบางผลิตภัณฑ์บางยี่ห้อนี่แพงขนาดนั้นเลย <laughs> ค่ะ
ถ้าแพงแล้วดีก็โอเคนะคะ
<laughs> ค่ะ <laughs> นะคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะวันนี้ได้ความรู้มากๆเลยนะคะต้องขอบพระคุณมากค่ะคุณหมอคะ
ค่ะด้วยความยินดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบพระคุณ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะต้องขอบพระคุณทาง คุณหมอนะคะที่กรุณาเข้ามาให้ความรู้เรื่องของหน้าสดเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็จำเป็นนะ แพทย์หญิง พู่กลิ่นตรีสุโกศลนะคะรองผู้อำนวยการสถาบันโรคผิวหนังในช่วงจสร้อยกับหมออาสาไขปัญหาสุขภาพค่ะ
จสร้อยกับหมออาสา ไขปัญหาสุขภาพ